ยม เพลงอะไรเพลงอะไรอะไรแล้วแกว่าตับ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 หมูตับวัวตับควายกินแล้วไข่ตายจิมีจิมี แม่มไปออกจิมี ไรตายดังอีตาย แล้วในเหตุการณ์แกมึงเจอปลายปั่นเปลืออีจ้าอันแล้วอายุได้สักที่แปดปีได้ยี่ไหมกูกี่แม่มึงเออมันงามเก๋แล้ว กี่แม่มึงเออแต่กูไม่เอาใช่แกมึงไม่เอากูรอว่าเจ้าอันต้องยังพัวเลยแมน มึงโรเออกูแล่ทีเดียวกูโรเลยว่าเจ้าอันต้องยังพัวแล้ว มึงตำบุญแล่โรกูแล่ทีเดียวกูโรเลยมันใจแว่นแค่นิ้วนางกลางใจไม่ มันพาพวกมันมากันไม่ สังเกตจากลักษณะตาเดินไม่ แต่กูแล่ทีเดียวกูโรเลย มึงดำไปรัวจานอย่างพวกแล้วมันใช่ชุดคลุมทอง แหน่งแล้วได้กันนั้นก่อยเล่นกันนะ ใช่ไหมคนที่เรารักใช่ไหมที่เขาไม่รักเราเอาลูกเอา ให้กูคนกลางไปเลยไปเลยนะ อนุภาพของความรักมันยิ่งใหญ่มาก กูบอกแล้วว่าความรักมันทำให้คนตาบอด ฮั่นแล้วก็ว่าแล้วความรักทำให้นั่งนองเดียว ช่วยคนตาบอด ดังอีไตนั่งนองเดียวเออนั่งนองเดียวดังอีไตพี่เบามึงเออพี่เบากูแต่แกไกวแกไกวหน้าไม่มี แกไกวหน้าไม่มีเออกูไกวหน้าอย่างครบ พอทำแกงไงก็กู หอนพี่เบามึงเออมึงแหล่กูกับนั่งนองเดียวอยู่ไกลๆกันเยอะ มึงกับนั่งนองเดียวอยู่ไกลกันจริงเออแล้วลั่งโรงคนหนึ่งกัน นั่งอะไรนั่งนองเปรี้ยว เพลนเดียวกันเป็น อยู่ไกลๆเออตำเปลือยดังมันนั่งนองเดียวเตี้ยได้วะ อ่ะตำเปลือยดังมันนั่งนองเดียวตีไปตาหอกันป้า คอยดังแล้วนะกันนั้น เล่นเล่นไปแบบนี้อย่าดังมาเด้อกันนั้น ฉันกลุ้มใจมากตอนนี้ใครมีอะไรมาเล่นที่ทำให้ฉันสบายใจได้บ้าง น้องดวงดาวต้องการจะคลายเครียดใช่ไหมน้องใช่ มึงทำอะไรเป็นมั้งอะน้องเปียก ฮะมึงทำอะไรเป็นมั้ง กูเออกูนี่เป็นนายนั่งเขาแสดงว่ามึงเล่นนั่งนานแล้วไม่เป็นช่างกังนี่ต้องเขาเพื่อ นายนั่งเขาเออ มึงเคยเล่นนั่งน้องเปียกนะเออแต่ว่านี่เลิกแล้วใช่ใช่แกได้เลิกไม่เลิกกู แล้วนายนั่งเรื่อยไม่เลิกกู แต่แรกยังปลอมไม่ตีมันยังปลอมเออแต่พออยู่กันหลายๆคนมันมั่วอยู่กันหลายๆคนมันมั่วเอออยู่กันหลายๆคนมันมั่วเจ็บหัวอีตาย เจ็บหัวเออ อันว่านั่นกูไปแล้วนั่งพอออกหรือที่จัดกูรอบบานเลย ช่วยบัตรที่เจ้าปาบ ช่วยแกได้บัตรที่เจ้าปาบกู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 ที่บรรยายสถานการณ์บนโรงนั่งก้องกวยมึงฟัง ในลองบรรยายมาเลยที่สถานการณ์บนโรงนั่งเออกูบรรยายเป็นแจ้งปลิงแต่ว่าดนตรีไม่ตรงกลองไม่ตรงทำเต้า ช่วยปลกูร้องกี้ไอ้ขี้ เออในโรงมาเลยที่ <coughs> มึงไม่ต้องแอมกูได้คนร้องเออ ไอ้ไร มันหลับตาลงไปได้อย่างไร พร้อมใจนั่งหลับ เชี่ยงเหมือนปลีด มือชิงมือทับหลับลงพร้อมกัน เล่าข้าวเจ้าพ่อมันก็ต้มกะคอ ก้อยมือทับนายจ้าลิงโอ้ เกี่ยวต้มไปพลางที่ทับไปพลางร้อยใจ งานไหนไม่ได้ต้มแกรุนรินรุนริน งานเออ เล่าข้าวเจ้าภาพต้มคอไม่พอหรือนั้นตั้งแต่กลางวันไม่ทานขึ้นโรง มันหลับกันจังนายนะ อ่าเรียบร้อย ติดเครื่องเดี๋ยวไม่เข้าเคีย ก็ขอบคุณครับมาประกอบคุณ มันหลับกันจังนายนางปวดหัวค่าตัวเต็มจัด ถ้าขาดจากบาทมานาบากู กีตาร์คีย์บอร์ดก็เพี้ยนหัวเวียนตั้งโรงมือตับมือมองลักแกงเจ้าอ่าน เลี้ยวมองไปแล้วมือปี ไปดีใจใจลำโพงหู เป่าดีก็พอความได้ตั้งปีเก่าเคยจะนานจ้องนาน มือกลองก็ลงไปขี้ ไปไหนไปขี้ ก็แล้วมือกลองนั่งเบ้นนั่งเบ้น นั่งตนานั้น ผู้นี้รำคาญ จะจัดกับควานก็ทำไม่ได้ จะหักค่าตัวก็กลัวจะเสียกลัวเมียมันด่ารอยราคาห้าร้อยน้อยไป นายนั่งคืนพูดจูจีไม่ตีกระไง หลับได้หลับไปมือตับเคยเล่น ไอ้ใจมึงไปว่ามือตับรุ่นนั้นยังไม่เล่นกูมาเชื่อไหม ก็ประกาศลงที่นี่เลยว่ามือตับเคยเล่น ปลีดปลีดอุ่นลังแกไม่ตีไอ้หลาย เวอร์โพมึงอันนั้นนะ โพ่กูอะไรแกกูอะไรอ่ะ แค่ได้แค่ได้เดี๋ยวมึงลุกที่นั่งเลยวันนี้กูพาอาจารย์กูมากันบุญแกมึงพาอาจารย์มากันเออ ตอนได้ใจปนี้ว่าจ้างความบายใจน้องดวงดาวชื่ออาจารย์ผมมาร้องเพลงนักเพลงแล้วเพื่อความบายใจของน้องดวงดาว